สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ มาแบ่งปันกันชมธนบัตร เฉยๆนะคะ ธนบัตรป้านาเก็บไว้เยอะเกิน เนี่ยแหละค่ะที่ป้านาบอกว่า วิธีการเก็บธนบัตรที่ถูกต้องนะคะ ที่ป้านาทำนี้คือไม่ถูกต้องนะคะ ป้านา มานำเสนอบอกเล่าสู่กันฟังว่าที่วิธีการเก็บของป้านานี่คือไม่ถูกต้องนะคะ เก็บแบบนี้ค่ะกระจัดกระจายไปหมดเลยไม่เป็นระเบียบนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ธนบัตรที่ นี่มาแบ่งปันกันชมค่ะ ธนบัตรที่เก็บนะคะ อย่างเก่าๆอย่างนี้นะคะ ควรจะเก็บรักษาใส่ซองแข็งนะคะ ใส่ซองแข็งไว้ให้ดีเพื่อถนอม อันนี้ก็คือจะแยกออกค่ะป้านาจะแยกธนบัตรแล้วป้านาก็เลยเอา มารีวิวให้ชมกันนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ กรณีอย่างนี้นะคะ อย่างที่เราเจอใหม่ๆสตังทอนมาใช่ไหมคะ เจออยู่ใบเดียวอย่างนี้เราก็จะเก็บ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 รวมไว้เยอะๆ ซึ่ง ป้านาขอแนะนำนะคะ ถ้าท่านจะเก็บแบบนี้นะคะ เก็บ บางท่านที่หยอดกระปุกอะ หยอดกระปุกมีหลายท่านเลย คือเขาจะชอบในแบงค์50 บาท ชอบในแบงค์100ชอบในแบงค์20อะไรประมาณนี้เขาได้มาเขาก็จะหยอดกระปุกอย่างเดียวเลยนะคะ หยอดหยอดหยอดเก็บไว้คือเป็นเงินออมแหละ เก็บจนแบบเยอะอะค่ะ หลักหมื่นหลายหมื่นนะคะ ก็เป็นการดีนะคะ ไม่ใช่ไม่ถูกนะคะ ถูกค่ะ เป็นการออมเงินแบบดีมากเลย เก็บเล็กเก็บน้อย เก็บผสมแต่นะคะ แต่ถ้าจะให้มีอนาคต มากกว่านะคะ เพิ่มมูลค่านะคะป้านาขอแนะนำนะคะ ท่านที่หยอดกระปุก แกะกระปุกนะคะ แล้วก็เป็นแลกธนาคารค่ะ เป็นแหนบ เป็นแลกมาเป็นแหนบค่ะ ไม่ได้มีส่วนต่างเพิ่มเติมอะไรเลยนะคะ เป็นเท่า จำนวนเงินที่เรามีอะค่ะแหนบ 2,000 บาท แบงค์20อะนะคะ แบงค์20 100ใบก็2,000 บาท แล้วก็เอาแบงค์20ที่เราเก็บไว้อะเอาไปแลกธนาคารแบบยกแหนบมาเลยนะคะ มีอนาคตแน่นอนค่ะ เก็บเป็นแหนบ ท่านก็เอามาใส่กระปุกไว้เหมือนเดิมก็ได้นะคะ เป็นแหนบ ค่ะ ก็ไม่ได้มี ผลเสียอะไรมีแต่ผลดี เพราะว่าถ้าขายยกแหนบนะคะ จะมีราคากว่าที่เป็นใบๆถ้าเป็นแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ยก็เป็นมูลค่าก็คือสตังทอนธรรมดาก็คือมูลค่ามี ราคาการันตีไว้100คือยังไงก็ไม่ต่ำกว่า100แน่นอนนะคะ แต่อนาคตการ อนาคตวันข้างหน้านะคะถ้ายกแหนบจะได้ราคากว่า จะซื้อขายกันมีราคากว่าที่เป็นใบๆนะคะ อย่างป้านาเชื่อเลยว่าบางท่านน่ะเก็บเงินทอนนะคะใส่กระปุก หยอดกระปุกไว้นะคะหยอดกระปุกออมสินไว้ป้านาว่าเกิน10,000 บาทค่ะ เกิน10,000 บาทเพื่อที่จะเป็นเงินออมนะคะป้านาขอแนะนำนะคะเอาไปแลกธนาคารนะคะเอาไปฝากธนาคารฝากก็ได้ค่ะแลกก็ได้ค่ะแลกออกมาเป็นแหนบ อีกไม่กี่ปีอะค่ะ ธนบัตรแบบแหนบมูลค่าเขาไม่ลดแน่นอนนะคะแต่จะมีมูลค่าเพิ่มจากที่เราเก็บไว้ยับยับนะคะยับยับนี่ก็คือเป็นมูลค่าเท่าหน้าแบงก์ปกติเลยนะคะแต่ถ้าเราไปแลกแหนบจากธนาคารถ้ามีเวลาถ้ามีโอกาสนะคะ เชื่อว่าทุกท่านเข้าธนาคารอยู่แล้วละเดือนนึงค่ะมีโอกาสนะคะไปแลกเป็นแหนบที่ธนาคารมาเก็บไว้เป็นแหนบนะคะใส่กระปุกไว้เลยก็ได้นะคะ ท่านจะมีมูลค่ามากกว่าหน้าแบงค์แน่นอน ค่ะถ้ายกแหนบนะมูลค่าหน้าเกินหน้าแบงค์แน่นอนค่ะแต่ถ้าเก็บไว้แบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมคะก็จะเป็นอะไรที่ ก็มีการซื้อขายกันค่ะก็เกินหน้าแบงค์แต่จะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่และส่วนมากที่เราเก็บอะจะเป็นธนบัตรที่ ผ่านใช้ ยับค่ะ ผ่านใช้ยับ เราเก็บอะเป็นเงินเก็บเฉยๆนะคะเป็นเงินออม นะคะก็มูลค่ายังไงเขาก็หน้าแบงค์แน่นอนนะคะเขาไม่ต่ำกว่าหน้าแบงค์แน่นอนแต่ถ้าจะให้มากขึ้นเพิ่มมูลค่ามากขึ้นอย่างที่ป้านาถแนะนำนะคะ นำไปแลกเป็นแหนบมาเก็บไว้นะคะจะเป็นแบงค์ใหม่อาจจะไม่เต็มแหนบก็ได้เป็นแลกธนาคารเขาจะมีแบงค์ใหม่และเลขเรียงค่ะ10 ใบ 20 ใบก็ได้ส่วนมากธนาคารเขาจะออกให้ใหม่อะเลขเรียงค่ะ ถ้าเลขเรียงนะมูลค่าธนบัตรนะ เราจะได้มูลค่ามากกว่าที่เราเก็บแบบยับยับนะคะแบบยับอ่ะท่านไม่ต้องคิดอะไรมากมายท่านก็เก็บเพื่อที่จะเป็นเงินเก็บเงินออมปกติใช่ไหมคะ แต่ป้านาถมาแนะนำวิธีการที่จากเปลี่ยนจากเงินออมธรรมดานะคะเป็นเพิ่มมูลค่า เพิ่มจากมูลค่าเงินออมนะคะ ค่ะ จากแทนที่เราจะเก็บหยอดกระปุก เงินที่ยับยับนะคะเราก็เอาจากที่เก็บที่หยอดกระปุกแล้วนะคะไปแลกธนาคารออกมาเป็นแหนบ เก็บเป็นแหนบนะคะมูลค่าเขาจะเพิ่มค่ะไม่กี่ปีนะคะจะเพิ่มจาก หน้าแบงค์เยอะแน่นอนเชื่อป้านาถนะคะป้านาถเคยประสบมาแล้วนะคะจากที่เราเก็บ เหรียญนะคะหยอดกระปุกนะคะเหรียญหยอดกระปุก บาท2บาทหยอดไปเรื่อยเรื่อย10 บาท20 บาท เสร็จแล้วป้านาก็ไปแลกธนาคาร ไปแลกขออภัยค่ะป้านาไม่ได้แลกธนาคารป้านาไปแลกโรงกษาปณ์เอาเหรียญนะคะ ไปแลกคืน แล้วพอดีไม่ได้เห็นช่องที่เขาให้แลกเหรียญใหม่อ่ะป้านาก็ไปแลกเหรียญใหม่มา ช่วงนั้นเมื่อช่วงประมาณปี 57 58อะไรประมาณเนี้ยค่ะป้านาก็แลกเหรียญใหม่ออกมา เก็บเป็นถุง จากปีประมาณ57นะคะ พอมาประมาณปี60เหรียญ2 บาทปี57ที่ป้านาแลกมาป้านาแลกมา200ใช่ไหมคะหน้าเหรียญ200 บาท ป้านาขายได้700 บาทอะค่ะต่อถุง แค่ช่วงไม่กี่ปีเองนี่คือเล่าประสบการณ์ตรงของตัวเองให้ฟังนะคะ แล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ จากป้านาแลกมา200 บาทป้านาขายได้ถึง700 บาท จากปี57ถึง60ช่วง3ปีค่ะระยะเวลา3ปี เพิ่มหลายเท่าตัวเลยนะคะเนี่ยค่ะที่ป้านันแนะนำอันนี้คือเจอมากับตัวเองนะคะเลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ป้านาเอาเหรียญหยอดกระปุกนะคะเล่าใหม่ ป้านาเอาเหรียญหยอดกระปุกแล้วเหรียญเขาเยอะใช่ไหมคะเยอะเยอะหยอดกระปุกหลายท่านก็คงจะเป็น หยอดกระปุกแล้วเยอะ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 เข้านะคะป้านาก็เอาไปแลกที่กรมที่ ธนารักษ์พื้นที่ทุกจังหวัดแหละค่ะมีไปแลกที่กรม แล้วป้าได้เห็นเขาคนที่เขาไปแลกสตังค์ทอนน่ะเนาะเขาแลกเป็นเหรียญเป็นถุงป้านาก็นึก ไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะไม่ได้ว่าอยากจะเก็งกำไรเลยแล้วก็แลกเหรียญใหม่ๆเก็บไว้ก็ดีค่ะป้านาก็ไปแลกเป็นเหรียญเอาเงินที่ไปคืนน่ะไปแลกเป็นเหรียญใหม่ออกมาค่ะพอดีว่าได้เหรียญเป็นเหรียญ2 บาทปี57ค่ะ2 บาท10 บาท5 บาทเป็นปี57ออกมาค่ะ พอประมาณ ปี60นะคะสิ้นสุดรัชกาลที่9จะขึ้นรัชกาลที่10เหรียญบูมมากเลยเขาเล่นเขาซื้อหากันเหรียญถุงกันในรัชกาลที่9ค่ะป้านาก็โชคดีป้านาแลกมากระสอบหนึ่ง10ถุงเล็ก10ถุงเล็กป้านาแลกใช้เงินแลก 2,000 บาท ค่ะ แลกมา 2,000 บาทป้านาสามารถขายได้ถึง 7,000 บาทค่ะต่อกระสอบนะคะ10ถุง10ถุงเล็กค่ะ โอเคนะคะคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรค่ะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะ นะคะท่านใดที่ต้องการจะขายของป้านานะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาเลยนะคะ ลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะนานๆป้านาขออนุญาตลบนะคะเพื่อนเพื่อนที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ